สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากินผักป่าที่เราเก็บมาเนาะยายเนาะผักป่ากะ
จ้ะ มีอะไรมั่งคะ
มีแต่หญ้าๆทั้งหลายล่ะค่ะ อันนี้
หญ้าตั๊กแตน
หญ้าตะแตนเนาะ อันนี้ก็ดอกกระเทียมโทน
ดอกกระเทียมโทน
ผักกูดที่เราเก็บมาก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะทำสะอาด อันนี้ถั่วงอก
อยู่ในร้าน <laughs>
ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ผักในร้านกะน้ำข้าวปุ้นเฮากะกะน้ำยาเนาะมื้อนี้ข้าวปุ้นสอง
เบิ่งข้าวปุ้นสองถาดค่ะ คนละถาดคุณแล้ว
อันนี้ ข้าวปุ้นเวียดนาม อันนี้ข้าวปุ้นไทยนี่แหละเออสองประเทศ อันนี้ลูกชิ้นปลากับตีนไก่น้ำกะทิ
น้ำยากะทิว่าซั่นคุณนายเราอยากน้ำยากะทิพี่น้องค่ะ
อืม
เราก็เลยชวนมากินน้ำยากะทิก่อนเข้าป่าว่าซั่น
สองคนเด้อหมอนี่เบิ่งเอา
สามกับโตทดอยู่เฮียน
ไปเออแม่นกะอีหล่ะไป
มาบ้านนี้มากินคุณนายเลยจังเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้าจ้า
สิพาเข้าป่าต่อค่ะ
มากินข้าวจ้ากินข้าวแล้วจังไปเก็บผักค่ะ
กินแล้วจังไปเก็บ กินข้าวปุ้นค่ะว่ามันกินข้าวเหนียวก้มได้ก้มได้พี่น้องค่ะ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งปูเฮาอัน
โอ้ไม่ยังไม่ยังเออเออแม่นไปตักกุ้ง
อันที่เฮาไปตักกุ้ง
เพิ่นได้ปูคาเวีย ตักไปได้ข้อยก็ได้แต่ปูคาเวียพี่น้องค่ะ
อันนี้บ่ได้ดองน้ำปลาเด้อจ้ะดองซีอิ๊วเด้อ
ด่างดด่างพะนะดองซีอิ๊วขาว
นี่ ไข่
ปูไข่
มันมันตัวจ้ะ ได้หลายหลายตัวค่อยก็เลยเอามาดอง
บีออกดู
โอ้ยนะหอมหอม ดองใส่ซีอิ๊วนี่หอมคักน่ะ
หอมได้
เดี๋ยวอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ข้าวเหนียวจ้ำบานนี่
แน่นอนเลยและติบข้าวเหนียวอยู่นี่
เมื่อวานนี่เป็นก้อยกุ้งพี่น้องค่ะ
เบิ่งดู
ไปสอนสองรอบแล้วสอนสองมือแล้ว
อืมแซ่บยายเบิ่งก่อนเด้อ
เอาซิมให้พี่น้องเบิ่ง
มักคักครับแม่
ไปสอนสองรอบแล้ว มือแรกได้จักโลฮะมือแรกเขาได้อยู่ดีเนาะสามสี่สามโลกว่าสี่โลอยู่
ได้สามโลสามโลแล้ว จำอ่องก่อนนี่
อ
อืมืคือเดียวกับบ้านเฮาหั่นละนี่
มมัน
มันครับ
มันปูเอาไว้ไหลคอยบ่เห็นฮอดเอาเข้าปาก
อืม อืม เอาไม่ค่ะ เอาไข่
เอาไหมสัตว์เอาไข่ดิ
อืมอืม
โอ้ยเยอะไข่เต็มท้อง
อืม
ครับ ใช่ปะ
อืมแซ่บแซ่บยายเอ้ย
มาพี่น้องค่ะกินข้าวหิวข้าวจ้าพ้อกันในป่าจ้าพี่น้องจ้ามีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้
กินข้าวจ้ะ มาจ้ะ อืม มาแบบ
พี่น้องจ๋าพาเก็บหญ้าตั๊กแตนอีกแล้วจ้าอวบๆสวยๆจ้ะ
จะมากินแย่
นี่ค่ะ
ขนาดบ่หลายเด้อ
ยอดใหญ่ๆค่ะ
ดอก
เงียบๆขึ้นนู้ยเต็มต้นพะนะพี่น้องย่างไปอยู่ใส่ละพะนะ เว้าตัวตะของไป บูป้าบูดงไป ชิมเบิง ชิมเบิงเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสิกิน ชิมดูชิมดูก่อน ค่อยกินเด้อค่ะเด้อ พันหนึ่งสิออกคิวๆค่ะ ลำต้นจะออกกลมๆเด้อค่ะเด้อ พันนั้นจะเป็นดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆจ้า ว่ามันว่าข้อยเห็นเขากินข้อยก็ฟาดนำเขาโลดบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> คือคุณนายละว่าให้ยายตาเห็นยายตากินข้อยก็ฟาดนำยายตาโลดปะนะ พุ่นยอดหนึ่งใหญ่ๆพุ่นค่ะ เอาได้ไหม เอาได้บ่ เกินความสามารถ เออ ยอดใหญ่ๆค่ะ
ได้ง่ายเทว่ามื้อนี้ ย่างพามาบ่ทันได้ออกกำลังกายเมื่อยเลย สุดพึบล่ะ
เอา พ่อไว้แล้วเนาะ เจอไว้แล้ว มันก็เลยเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเอาได้ป้าพุ่นพุ่นพุ่นหลายๆยอดพุ่น
มันหนิ่งเดียวเอาได้บัดนี้ <laughs> เก็บหลายๆแล้วนิ่งเดียวเอาบ่ โอ้ยกำลังขึ้นกำลังขึ้น ลามไปเบิดบ่ยายบัดขึ้นอีหลีค่ะผู้บอกยาย
แม่น แล้วเราก็ได้ตอนไว้แล้ว เก็บต่อเลยจ้าพี่น้องจ้ายอดใหญ่ๆอวบๆจ้ะแดดแดดมือนี่พี่น้องค่ะแดดให้แดดหึนเป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาปานใดได้แดดใส่ถุงมือบ่ได้เพราะเขาเป็นคนขี้ฮ้อนสวยงามตามท้องเรื่องจ้ะโพดโพบักโมบักแตงหญ้าตั๊กแตนหรือถั่วลันเตาป่าเด้อค่ะเด้อชื่อภาษาแดนกะ Ærteblomster เนาะค่ะเนาะน่ะยอดค่ะพี่น้องอุ่มน้ำค่ะอุ่มน้ำไปต่อไม่ได้
น้องยายเนาะป่าน
แมนมันแซ่บผักอะไรคุณนายพากินอย่างก็กินหมดพาดรถแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าคราวเดียวค่ะเก็บแป๊บเดียวหอยเฮาตอนไว้กำลังปงยอด แดดแดด ป่าใดก็เก็บแบบสบายสบายปีนี้เพราะว่า โอ้ลมลมลม เพราะว่าเราเจอไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ป่าใดเราพ้อไว้แต่ปีที่แล้วมันก็ มันก็เอาง่ายค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราพ้อไว้แล้วเนาะบ่ต้องไป ย่างไกลขี่รถลิ้วๆมาเอาโลดค่ะ นี่ค่ะเก็บคราวเดียวได้หลายแล้วจ้า
มาเด้อมาเด้อพูดโอ้ย
กินเป็นก็มาเอาไปกินจ้า มาเอาไปกินแบ่งกันกินจ้า ใช่ล่ะเดี๋ยวเห็นแวบแวบยอด
ล้ม มันทึกมันทึก ต้นน้ำ มันล้ม
โพดโพบักโมบักแตงผักกะหลายแดดกะแฮง ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้ว ฮ้อนแดด หิมะตกหลายก็เหาะหนาว แดดหลายก็ฮ้อน ข้อยบ่เห็นพี่น้องคุณนายเราได้จมให้ข้อยข้อยได้กลับมาเอา ข้อยว่ามันเจ้าตาดีก็ข้อยปะนะ ก็มียามดียามบ่ดีอยู่เห็นว่ากะตาฟางอยู่เนาะ ไปสิย่างไก่อีกแล้ว ตาเริ่มสิฟางอีกแล้วแดดหลาย เห็นอย่างบ่พี่น้องค่ะ เห็นอย่างไหม เห็นอะไรบ่ แดดหลายไม่เห็นอะไรแล้ว อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้เคล็ดชวดชวดเลย
เก็บจวดๆเลยข่อยขึ้นว่า
แม่หนู แป๊บเดียวนะคะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ
เป็นดงเลยจ้า
ยายบัดนี้
อะ
ย่างเนาะลงอีก
นี่ค่ะงามงาม คุณน่ะ นี่เป็นยอดใหญ่ๆค่ะ สะอ่อนหลายพี่น้องค่ะ
เข้ามาแล้วเป็นกระชั่วจมคือมัด จนฟ้าอากาศ
แดดก็จมหนาวก็จมติ
แดดกระจมหนาวกระจม ป่า ออกมาหาเขาเอง
แห่งบูแห่งงามค่ะ พี่น้องค่ะ เสาหาบเสาเฮยตายแดดพุ่นแล้วสองคนสิพากันพากลับแล้วเด้อค่ะ
เออ
เด้อมันฮ้อนแดดค่ะสิพากันอ่ากลับไปกินข้าวปุ้น
จ้ะ
คุณนายเฮ็ดข้าวปุ้นไว้ก็สิเอาผักหญ้าตั๊กแตนนี่จักผักจักหญ้าละอ้าวเข้าไป
ไปห้ำ
ไปกินกลับไปหำ
เออไปห้ำไปกระลำ <laughs> ไปห้ำ
<laughs> ไปหำพันนะพี่น้อง บ้านข่อยก็ว่ากินกลับเนาะเพิ่นว่าหำ
เออ ห้ำ
สั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะอย่าลืม
จ้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้ง
ติ้งติ้งให้สองยายในเด้อค่ะ เด้อ
สู้ๆค่ะ
อัน นางขายยาก็อยักความย่อยเลยเด้อค่ะ เด้อค่ะน้ำมันค่ะ พามาเก็บผักเก็บหญ้าคือเก่าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ